ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่าม
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
ี
ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสเข้าวัด ทำบุญ ถวายทานและฟังธรรม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะนำข้อคิด ข้อธรรม ที่พุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ธรรม ได้มีโอกาสสนทนาธรรม กับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง ในช่วงวันอาสาฬหบูชา และพวกเราจะปฏิบัติตนอย่างไรในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ
ทางออกและมีฉัน
ห่วงเวลาต่อไปนี้ก็จะเป็นเทศกาลเข้าพรรษา
เป็นกำลังใจ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่แล้วพุทธศาสนิกชน ก็มักจะปวารณาว่าจะทำในสิ่งที่ดี
อ่าฮะ
บ้างก็ ขอถือศีลห้าตลอดไปในช่วงเข้าพรรษา บางคนก็งดเหล้าเข้าพรรษา
อ่าฮะ
อันนี้เขามาใหม่นะคะ เขาจะลดอ้วนเข้าพรรษาเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
จึงอยากกราบเรียนถามท่านว่าเรื่องพวกนี้ค่ะ
อืม
เข้ากันได้ไหมคะ
อ๋อ
กับพระพุทธศาสนาที่จะลดอ้วนเข้าพรรษาค่ะ
บริโภคบริโภคแต่พอประมาณไหมล่ะโภชเนมตัญญุตา นะ นั้นถ้าใคร บริโภคเกินพอดีก็มาบริโภคแต่พอดีนะ การกินอาหารเนี่ยพระตถาคตเปรียบเหมือนการกินเนื้อบุตรของตนเอง อาจจะโหดนิดนึงนะ <laughs> เปรียบเหมือนบิดามารดาเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ย เดินทางข้ามหนทางกันดาร
ค่ะ
นะ แล้วเสบียงมันหมดพอดี ก็เลยต้องฆ่าบุตรน้อยของตนเอง มาทำเป็นเนื้อเค็ม นะอ่า
พวกนี้ตกใจหมดแล้วค่ะ ตัวเล็กๆ
<laughs> แล้วทีนี้ก็เลย เวลาทุกครั้งที่กินอาหารเนี่ย ผู้เจ้าบอกว่าพ่อแม่เนี่ยจะกินอาหารด้วยความอร่อยอร่อยไหม ไม่อร่อยเลย กินไปพลางก็ร้องไห้ไปพลางลูกน้อยของตนเองหายไปไหนไปเป็นเนื้อเค็มซะแล้วนะนี่ เพราะฉะนั้นเขาจะกินเพื่อประทังชีวิตเขาจริงๆนะ
ค่ะ
เนี่ยตรัสไปในเรื่องของกัปพลีกาลอาหารอาหารคือคำข้าว
ค่ะ
ให้เปรียบเสมือนเนื้อบุตร แต่อาตมาไม่ค่อยเอาพระสูตรนี้มาบอก บอกมันโหดรู้สึก นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นการสอนที่แบบ การสอนที่รุนแรงนิดนึง
ค่ะ
นะ เพราะเพราะว่าสอนโภชเนมตัญญุตาบอกให้บริโภคพอดีแล้วไม่ค่อยพอดีกันอย่างนี้
ค่ะ
นะชอบกินเกินพอดี ทีนี้พอดีนี้เป็นยังไงผู้เจ้าบอกว่าให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย นะก่อนกระเพาะเต็มเนี่ยปล่อยว่างไว้อีกสักนิดหนึ่งนะอ่า การย่อยอาหารก็จะดีนะอาหารจะย่อยง่าย และถ้าเราได้เดินจงกรมหลัง หลังเวลาทานอาหารแล้วเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าอาหารจะย่อยง่าย อาพาธจะน้อยนะอันนี้เป็นประโยชน์นะสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมก็ตั้งอยู่ได้นานด้วย
ค่ะ
นะอ่าอันนี้พอจะเข้าได้หน่อยหนึ่งมั้งเนี่ยนะ
เข้าได้มากค่ะ
อ่าฮะ
เท่ากับว่า รู้จักประมาณ
อ่าฮะ
ให้ท้องพร่องอยู่
เล็กน้อย
เดินจงกรม
ใช่
เท่านี้อนาคามีเลย
เท่านี้ใช่สามารถได้ถึงอนาคามี
ค่ะ
จบการภาวนาในเรื่องกับพลีกาลอาหารอาหารคือคำข้าวเนี่ยได้ถึงอนาคามีคือสังโยชน์ ชนิดที่จะเป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี
ค่ะ
นะก็คือราคะที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยย่อมละได้แล้ว
ค่ะ
นะ
พระอาจารย์ครับบางคนเขาบอกว่า วัตถุประสงค์ในการที่จะลดความอ้วนลดน้ำหนักเนี่ย แรงจูงใจ ก็บางทีบอกว่าจะได้อายุยืนด้วย
อ๋อ
ใน
ใช่ได้อยู่
ค่ะ
นะ เพราะนั้น การบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายนี่นะถ้าจะอายุยืนนะตามที่พุทธเจ้าตรัสก็คือบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายพุทธเจ้าบอกชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ ถ้าเขาเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยเขากำลังได้อมตะ มรรควิธีใดก็ตามที่กระทำแล้วเนี่ยทำให้ได้มรรคผลนิพพานได้เร็วได้ไว มรรควิธีนั้นชื่อว่ามีอานิสงส์มากการกระทำนั้นชื่อว่ามีอานิสงส์มาก นะ หรือเราจะรักษาศีลให้เข้มงวดขึ้นไปก็ได้ โดยหลักคือผู้เจ้าจะสอนภิกษุในพรรษาเนี่ย ให้เธอปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณ ก็คือเคยทำความเพียรมาขนาดไหนแล้วในพรรษาเนี่ยขอให้เข้มงวดให้มากขึ้น
เรื่องของการ อยู่กับลมหายใจเนี่ย
อ่าฮะ
ใช้ได้ทุกเทศกาลเลยแล้วดีที่สุดสำหรับทุกเวลาด้วย
ทุกเทศกาลดีที่สุด ใช่ใช่ทีนี้ในความดีที่สุดเราสังเกตจากอะไรหนึ่งพระศาสดาพระองค์ใช้เอง ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ พระองค์บอกว่าก่อนตรัสรู้สมัยพระองค์ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่พระองค์อยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิ นะ ทำให้กายพระองค์ไม่ลำบาก ตาพระองค์ก็ไม่ลำบากจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน แล้วก็เลยแนะนำภิกษุว่าถ้าต้องการแบบพระองค์เนี่ยให้เจริญอานาปานสติ นะ แล้วก็ยังสรรเสริญอานาปานสติว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่พระตถาคต เพราะในทุกครั้งที่จำพรรษาการเนี่ยผู้เจ้าจะ จำพรรษาด้วยอานาปานสติ นั่นคือตลอดสามเดือนผู้เจ้าจิตของพระองค์จะอยู่กับลมหายใจตลอด สามเดือนเห็นนะ
ค่ะ
ผู้เจ้าบอกถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมืองอนิ้วมือเข้ามา เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ฌานคือสมาธิแสดงว่าคนคนนี้ไม่เหินห่างจากสมาธิแล้ว นะ ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่ขอน้อยๆแค่ลัดนิ้วมือ โยมทำชั่วลัดนิ้วมือสามเวลาอย่างผู้เจ้าบอกเปรียบเหมือนชาวร้านตลาด ทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันและทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น นะสามเวลา
พระอาจารย์คะทีนี้ อยากจะกราบเรียนถามท่านว่า มีไหมคะว่าห้วงเวลาใดหากเราทำหรือว่าเราเจริญอานาปานสติแล้วจะได้ผลเป็นพิเศษมากกว่าเวลาอื่นๆเป็นเวลาทองอะไรทำนองนั้นนะคะ
เป็นเวลาทองเหรอ
ค่ะ
คือเวลาที่เรา ไม่คุยไม่คลุกคลีไม่ง่วง ไม่มีการงานมากไม่อิ่มมาก อันเนี้ย ธรรมะพวกนี้เป็นธรรมะที่ขัดขวางต่อการเจริญอานาปา
ค่ะ
นั้นถ้าเรากินมากเนี่ยหวังได้เลยว่าเจริญอานาปายาก ถ้าเราคลุกคลีกันมากไม่ได้เจริญอานาปาแน่นอนมีกิจการงานมากคุยมากนะ
ค่ะ
นะเราจะเจริญอานาปาได้ยาก
อยากจะกลับมาถามถึงเรื่องปลีกย่อยในส่วนของเทศกาลเข้าพรรษาที่บางคนเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะสะดวกแค่นั้นจริงๆคือเหมือนกับว่าเอาสักสามเดือนเนี่ยจะพยายามที่จะทำในสิ่งที่มันพิเศษกว่าเวลาปกติ ทำแล้วอีก เท่าไหร่คะเก้าเดือนใช่ไหมคะหยุดไปแล้วค่อยมาทำอีกทีหนึ่งสามเดือนเนี่ยมันได้ผลหรือมันเสียผลยังไงไหมคะ
ก็ คือมรรคมีองค์แปดเนี่ยทำเมื่อใดได้ผลเมื่อนั้น
ค่ะ
นะ อ่าไม่มีการไม่ให้ผล
ค่ะ
แต่ก็จะให้ผลกระท่อนกระแท่นตามเท่าที่ทำนั่นแหละนะ โดยปกติพระเจ้าจะให้มีความสม่ำเสมอ นะสม่ำเสมอ
นะคะ
นะดีที่สุดอืม
ค่ะก็สังเกตมาตลอดว่าตั้งแต่เป็นเด็กมาจนถึงวันนี้เนี่ยเขาก็ยังรณรงค์หรือว่ามีความเชื่อกันว่าอ่ะสามเดือนเนี่ยคนดื่มเหล้าก็จะไม่ดื่มเหล้าคนสูบบุหรี่ก็จะงดสูบบุหรี่แต่พอพ้นสามเดือนไปแล้วไปทำใหม่
อ่า อ่าฮะ
ฮะ
ก็คิดว่าดีกว่าเขาทำทั้งปีก็แล้ว
<laughs> ดีกว่าไม่ทำ
นะ อ่าใช่ใช่ได้ทำมาสักนิดนึงนะก็ยังดี
ค่ะ
เพราะว่าอินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันไง
ค่ะ
บางคนเนี่ยผู้เจ้าบอกตกน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทำอกุศลอย่างเดียวไม่ทำกุศลอีก
ค่ะ
นะพระองค์เปรียบเหมือนบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก พวกที่สองผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม สงสัยคล้ายๆกับพวกสามเดือน นะอ่าปีหนึ่งผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็จมต่อไปนะ อีกพวกหนึ่งพวกที่สามผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่
ค่ะ
นะอ่า พวกนี้นี่ทรงความดีไว้ได้ แต่ไม่ก้าวหน้าไม่ถอยหลังนะพอปริ่มปริ่มน้ำนะ
ค่ะ
พวกต่อมาคือ ผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่แล้วเริ่มเหลียวดูรอบๆพวกนี้โสดาบัน
ค่ะ
อ่าเริ่มลอยตัวทรงตัวมั่นคงแล้วนะไม่ตกละความดีไม่ตก แล้วก็เริ่มหาฝั่งแล้วว่าเอถ้าลอยตัวอยู่นานสงสัยจะไม่รอดนะขอหาฝั่งหน่อย พวกนี้โสดาบันอีกพวกนึงเนี่ยเริ่มว่ายเข้าหาฝั่งพวกนี้สกทาคามี นะ อีกพวกหนึ่งเนี่ยก็คือ ว่ายเข้าหาฝั่งถึงที่ตื้นแล้ว นะแต่ยังไม่พ้นน้ำ นะ พวกนี้อนาคามีบุคคล อาตมาว่าอุปมานี้ดีนะอนาคามีเนี่ยแบบนะก็ถึงที่ตื้นแล้วเนี่ยยืนเหยียบถึงแล้วแม้แต่ยังเหลือน้ำอีกหน่อยนะยังไม่พ้น
ค่ะ
พวกสุดท้ายพวกที่เจ็ดก็คือถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่
ค่ะ
พวกนี้เป็นพระอรหันต์นะพ้นแล้วจากน้ำ นะอย่างเงี้ย
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์
อ่าฮะ
แล้วก็จะขอตัว
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านก็ถามคำถามกันต่อไปนะคะที่จะได้คอยฟังจะไปเปิดฟังในอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ ค่ะ
ช่วงเข้าพรรษานี้อย่าลืมงดเหล้าเข้าพรรษากันนะคะ แล้วมาปวารณาตนทำความดีกันค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ เราจะกลับมารับฟังพุทธวจนะที่เกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับผู้หญิง และบทบาทที่ผู้หญิงจะสามารถทำได้ในสังคม และผู้หญิงก็จะสามารถบรรลุโสดาบันได้หรือไม่ จะอย่างไรนั้นอย่าพลาดชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ